วันนี้ไททันตัวพิเศษ มันแต่งหน้ามาให้เหมือนตัว Athlete เลยอะคือถ้ามันตัว gls เฉยๆอะมันไม่มีแบบนี้นะซูเนี่ยบ้าพลังอยู่แล้ว มีอะไรโชว์แม่งหมด ไม่มีการชนเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับคมๆกลมๆแบบนี้นะครับ จะมีการชนได้ยังไงแมกไลท์ภายในหนังคอนโซลสวยงามดีไร้รอยขีดข่วน multifunction นะครับผมตัวเดียวกับปาเจโร่เลยนะครับขี่ไม่ไม่มาเล่นๆนะเนี่ยเอ้ยถูกใจว่ะ <laughs> ใช่เลยอ่ะโหแม่งขับมันว่ะเอ้ยขับมันมากเลยว่ะขับดีได้เรื่องเลยนะเนี่ยราคาโคตรน่ารักเลยอ่ะน่ารักมาก รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานโซพีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมปอมซัวพีครับนะครับผมกับรถโคตรถูกโคตรดี วันนี้ไททันตัวพิเศษมาอีกแล้วครับผมตามมาเลยครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว gls Limited นะครับผม แต่ผมยังงงออปชั่นมาก ๆ นะ ตอนนี้ผมว่ามันแต่งหน้ามาให้เหมือนตัว Athlete เลยอะคือมันมีเป็นกระจังหน้าดำมีไฟตัดหมอกไฟลูกแก้ว แอล อี ดี อะไรมีมาให้พร้อมนะ ที่สำคัญมันมีโป่งล้อดำล้อก็ดำเพราะว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะได้ออปชั่นชุดแต่งจากโรงงานมานะครับ เรียกว่าแต่งสวยงามดีมากๆนะครับผมรถเป็นสีขาวนะครับ
Okay.
เดิมแท้โรงงานนะครับ มาตรฐานตัวท็อปก็คือกุญแจ keyless นะครับผมกดเพื่อล็อกหรือคลายล็อกได้เลยนะครับ ตามมาตรฐานของ Mitsubishi Triton นั่นเองนะครับผมที่หายไปของ Athlete เลยก็คือ roll bar นะครับหายไป แต่คิดว่ามันคงได้ชุดแต่งจากโรงงานมานะครับ ตัวนี้เรียกว่าสวยเดิมพร้อมกันชนก็ดำเห็นไหมนี่คือมันตัวแต่งของ
Okay.
Athlete หมดเลยนะครับผมอื่นๆแล้วก็ดูสวยงามดีมากนะรถ ไม่มีเปิดปิดติดขัดอะไรเกิดขึ้นนะครับผมรถสีขาวได้เดิม ได้แท้ได้สวยรถมือเดียวนะครับผมเป็นรถของเพื่อนคุณพ่อผมเอง
Okay.
นำมาขายให้ที่หน้าร้านเลยนะครับผมตัวยางโอ้ยางเรียบร้อยแล้วนะแตกลายงาหมดแล้วนะครับผมจะทำการเปลี่ยนออกไปให้นะครับ พร้อมกับดูแลแม็กปัดเงาอะไรออกไปให้ให้เรียบร้อยนะครับผมข้านเคลื่อนไว้หน่อยก็ได้เดิมๆนะครับผมไม่มีการแบบว่าผุหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับรถใช้ในกรุงเทพแท้ๆเดิมๆนะครับ เป็นกระบะสี่ประตู สีขาวนะครับ ที่ราคาวันนี้เปิดไปเลยนะครับ เพียง ห้าแสนต้นๆ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะผมได้กระบะสี่ประตู เอาไปใช้ภายในดำออปชั่นท็อปนะครับผมแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเอ้ยนี่มันใช่เลยนะเนี่ย คือถ้ามันตัว gls เฉยๆอ่ะมันไม่มีแบบนี้นะ พวกบันไดดำอะไรอย่างเงี้ยได้ชุดแต่งมาอย่างแน่นอนครับอย่างนี้ทำสวยงามดีครับผมเราไปตามดูส่วนของภายใต้ฝากระโปรงกันดีกว่าครับว่ามันสวยจริงหรือเปล่าไปมาดูเลยครับ ในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้ Mitsubishi ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ดีเซลนะครับผมเป็นนวัตกรรมใหม่ Clean Diesel m i w e c นั่นเองนะครับผมตามแบบฉบับเดิมของโรงงานนะครับเทอร์โบ โชว์ให้เห็นเห็นเลยเนาะเดิมๆแท้ๆโรงงานมิตซูเนี่ยบ้าพลังอยู่แล้ว มีอะไรโชว์แม่งหมดนะครับในห้องเครื่อง แต่ไม่มีการแต่งอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ
Okay.
อยู่เดิมไม่มีการขันอะไรมาก่อนจากโรงงานนะครับสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะครับรอยลูกกระกลมรอยอาร์คอะไรต่างๆ อยู่กลมเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับปีกปลายฝาเดิมๆบางๆไม่มีการแกะแก้งานเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้าย
Okay.
หรือตัวปลายฝาเองก็แล้วแต่นะครับ แบบนี้ไม่มีการชนเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนักหรือเบานะครับผมเพราะว่าฝากระโปรงไม่มีการแกะไม่แก้งานเกิดขึ้นแบบนี้รถสวยๆใสๆแน่นอนนะครับผมทางด้านซ้ายส่วนลูกกระกลมก็กลมดีทุกจุดเหมือนกันเห็นไหมปีกปลายฝาไม่มีการแกะเกิดขึ้นดูลึกๆโอเค ไม่มีการอะไรแกะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปีกทางด้านบ่าซ้ายเดิมๆใสๆสวยๆรอยมาร์กอยู่ครบ ตัวอักษร L อยู่ครบ ส่วนลูกกระกลมกลมดีทุกจุดนะครับผมจากโรงงานไม่มีส่วนใดหายไปนะครับผมเดิมๆแท้ๆสวยๆใสๆตัว R ครบเลยหน้าสวยมากนะครับผมแบบนี้เรียกว่านะครับผมรถสวยๆเดิมๆบางๆใสๆครับตามไปดูบานอื่นต่อครับผมบานขวาบานคนขับนะครับผมปีกปลายฝาของไทรทันการเดินน้ำยาจะเป็นแบบนี้นะครับเดินเล็กๆนะครับผมรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ที่เดิมหมดนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จุดตัด
Okay.
คมๆนะครับรอยอาร์คกลมๆทุกส่วนอยู่กลมดีงามหมดนะครับไม่มีการแก้สีจากภายในมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับรถเดิมๆรถสวยๆรถใสๆจุดรอยตัดด้านล่างคมๆกลมๆกิ๊บๆนะครับผมสติกเกอร์อะไรต่างๆจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมทั้งหัวน็อตเองก็แล้วแต่นะครับไม่มีการแกะอะไรเกิดขึ้นทั้งบนและล่างนั่นเองนะครับผมกระดูกงูกล้าโชว์อยู่แล้วนะครับผมตามมาตรฐานเราชาวซูเปอร์พีรถมือสองนะครับติดตามรถสวยๆใสๆแบบนี้ได้เลยนะครับที่ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับวันนี้สามช่องทางนะครับ
Okay.
TikTok Facebook และก็ YouTube นั่นเองนะครับผมติดตามเราไว้ได้เลยครับรถสวยๆแบบนี้ครับประตูขวาหลังนะครับเดิมๆบางๆเช่นกันนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นตามที่ผมบอกนะครับสียังไม่เคยเก็บด้วยซ้ำไปแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสำหรับคันนี้ Mitsubishi ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเบาๆนะครับวันนี้ตามที่บอกไปนะครับประหยัดและถูกกว่าแบรนด์อื่นเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะครับผมประหยัดการผ่อนอะไรได้ทุกอย่างรถสวยๆรอยอาร์กลมๆคมๆแบบนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมผมบอมด้วยพีครับยินดีต้อนรับทุกข้อความครับผมบานหลังท้ายกระบะนะครับผมรู้กันเลยว่าเริ่มจากอะไรดีอ่ะ รอยอาร์คดูนี่เลยละกันเนี่ยคมๆกลมๆแบบนี้นะครับจะมีการชนได้ยังไงนะครับผมทุกส่วนนะครับอยู่คงเดิมจากโรงงานหมดหัวน็อตไม่มีการแกะเกิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับเคยขนหนักไหมไม่มีการขนหนักเกิดขึ้นนะครับรอนกระบะอยู่ครบนะครับผมรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นรถใช้ในบ้านรถไม่เคยใช้ทำงานก่อสร้างนะครับใช้เองนะครับผมแบบนี้สวยใสแน่นอนนะครับผมรอยอาร์คทุกอย่างอยู่คมๆเดิมๆหมดครับผมบานซ้ายหน้านะครับคมๆเดิมๆเหมือนบานขวาเป๊ะๆนะครับรอยอาร์คต่างๆอยู่คงเดิมดีงามหมดนะครับผมไม่มีส่วนใดแก้งานแน่นอนครับลักษณะแบบนี้รถเดิมๆสวยๆใสๆนะครับผมสั่งได้เลยตามมาดูได้เลยครับที่เราที่เดียวครับผมหัวน็อตต่างๆไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับประตูทางทางด้านล่างและทางด้านบนนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับผมกระดูกงูก็ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเปิดราคาเบาๆอีกทีนึงนะครับปี
Okay.
สองพันสิบแปด นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวน์ได้นะครับจัดล้นๆก็ยังไหวนะครับผมติดต่อเราโดยตรงได้เลยครับจะจัดข้างในจัดข้างนอกได้ทุกแบบครับผมบานสุดท้ายซ้ายหลังนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมไล่ไปดูได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ไม่ต้องย้ำแล้วดีกว่านะครับย้ำกันว่ารับประกันตัวรถเต็มๆนะครับหนึ่งปีเต็มหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับรถสวยๆแบบนี้ดูแลกันหนึ่งปีเต็มๆได้เลยนะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับรอยอาร์คกลมๆเดิมๆเลยเห็นไหม สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆตามที่เรียนไปนะครับศูนย์บาทไม่ต้องนำมาครับจัดไปครับสำหรับคันนี้ Triton สองพันสิบแปด gls Plus Limited ครับผมตัวนี้ก็มาตรฐานนะเหมือนพวกกระบะสมัยใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปสมัยใหม่เออเปิดได้เลยนะพีมีรีโมทไว้กับตัวนะครับผมที่พิเศษมากกว่าตัวอื่นก็คือ เบาะไฟฟ้าสำหรับคนขับนะครับผมมีเบาะไฟฟ้ามาให้ไทรทันมิตซูเนี่ยไม่งกออปชั่นเลยนะครับผมตัวกระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยมีมาให้ครบทุกบานอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องคุยกันนะครับ
Okay.
push start อะไรเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วตามมาตรฐานของรถกระบะสมัยใหม่นะครับหูกระจกครับไฟฟ้าพับออโต้ได้ปรับได้ทุกบานนะครับผมและก็เพิ่มมาคือเหมือน
Okay.
พี พี วี ใหญ่ๆนะครับสามารถปรับไฟหน้าสูงต่ำได้เลยจากที่คนขับนั่นเองนะครับผมตัวเรือนไมล์อยู่ที่เรานะครับไม่มีการกลับกอแต่อย่างไรเกิดขึ้นนะครับที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดเข้าสู่ที่แสนสามด้วยซ้ำไปนะครับ
Okay.
แต่เราไม่กลับไม่กอนะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมตัวเดียวกับปาเจโร่เลยนะครับพวงมาลัยสวยๆแบบว่าดูเข้ากับรถเลยนะมาตรฐานภายในนี่แทบจะเป็นปาเจโร่อยู่แล้วนะครับผมวิทยุอะไรเนี่ยเป็นแบบ
Okay.
touch screen ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูแลออกไปให้นะครับก่อนออกจะเป็นวิทยุ Android เพื่อ sync กับจอกลางอะไรเนี่ยเราจัดการดูแลออกไปให้นะครับอย่างที่เรียนไปนะตัวนี้เป็นตัว Limited จะมีจอกลางมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมหัวเกียร์
Okay.
เป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับ เป็นเกียร์หก speed แล้วจากโรงงานนะครับ เกียร์ R อยู่ทางท้ายสุดเพียงกดแล้วก็เลื่อนมาซ้ายสุดใส่เกียร์ถอยได้เลยนะครับผม เบรกมืออะไรต่างๆ
Okay.
ใช้งานได้ครบหมดนะครับผมไม่มีอะไรเสียหายไปแต่อย่างไรนะครับ ตัวกล่องเก๊ะสองชั้นยังอยู่ครบหมดทั้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรสูญหายเสียไปอย่างแน่นอนนะครับแอร์แบ็กทั้งสองข้างไม่มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับแม็กไลท์ภายในหนังคอนโซลสวยงามดีไร้รอยขีดข่วนนะครับผมตัวเก๊ะใช้งานได้หมดนะครับ
Okay.
และยังเปิดลงแบบนิ่มๆ ตามมาตรฐานของมิตซูนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นจะเปิดแบบตึ๊บตั๊บตึ๊บตั๊บแต่เป็นมิตซูจะเปิดแบบลงนิ่มๆ แบบนี้นะครับผมแอร์ช่องแอร์ใช้ได้หมดนะครับ ไม่มีการแตกหักเกิดขึ้นทุกบานนะครับ ยังใช้ได้ดีทั้งหมดเลยนะจ๊ะอื่นๆแล้วก็อ่ะแถม ยู เอส บี มาให้เลยจากโรงงานเนาะสิ่งที่ต่างจากแบรนด์อื่นนะครับ มี ยู เอส บี มาให้เลยจากโรงงานนั่นเองนะครับ พร้อมกับพวกเอ่อที่จุดเขี่ยบุหรี่อะไรให้นะครับ มีกันลื่นวางมือถืออะไรให้พร้อมนะครับ เมื่อกี้ข้ามตัวเบาะไปนิดนึง ตัวเบาะเบาะไฟฟ้าแล้วนะบอกแล้วแต่ก็เป็นเบาะหนังนะครับ สลับสองลายนะครับผมลายฉลุกับลายหนังแท้นะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูแลแก้งานไปให้เนอะเพราะว่ามันก็เริ่มแตกลายงานแล้ว เดี๋ยวเบิกหนังเดิมหนังแท้แก้งานออกไปให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเปิดเบาะหลังมาเจออะไร เจอจอก่อนเลย จอแท้จอเดิมมิตซูใส่มาให้นะครับ sync กับจอหน้าให้เรียบร้อยนะครับผมเบาะเดิมแท้เบาะหลังไม่มีการฉีกขาดอะไรอย่างไรเกิดขึ้นถุงพลาสติกหุ้มหัวเบาะยังอยู่เลยนะครับ แสดงว่าแทบจะไม่มีคนนั่งเลยดีกว่านะครับ ทางเบาะหลังที่วางแก้วอะไรมีมาให้พร้อมนะ ไม่ได้มีทุกแบรนด์นะครับ บางแบรนด์ก็ไม่มีแต่มิตซูเราจัดมาให้อย่างจุใจจริง ๆ นะครับผมแม่แรงยังอะไรไขล้ออยู่ไหมจ๊ะเอ๋ยังอยู่ดีนะครับผมจากโรงงานนะครับ ใส่ไปไม่มีการถอดเก็บแต่อย่างไรเกิดขึ้นนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราดูภายในออปชันอะไรของมันเสร็จหมดแล้วนะครับผมดูดิเขาอุตส่าห์ไปชินรถขายเราเลยเพื่อนพ่ออ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่าไทรทันคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด gls Limited นะครับผมในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจ่ายราคานี้จะได้การขับขี่ออปชั่นแบบนั้นคุ้มค่าแค่ไหนตามไปเลยครับ เข้ามาอยู่บนรถกันอีกแล้วนะครับผมกับอะไรวะ Mitsubishi Triton นะครับโอ้ตัวนี้เรียกยากชิบหายเลย เป็นตัว gls นะครับจะ Limited Limited อะไรก็ตามนั้นนะครับผมไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมอยู่ที่ศูนย์แสนสามกว่าๆนะครับ เราเช็คให้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีการกลับกรอไมล์เกิดขึ้นนะครับ รถมือเดียวนะครับ
Okay.
ซื้อเจอเจ้าของนะครับผมเพื่อนคุณพ่อขับมาให้เลยนะครับ ถึงหน้าร้านเราเลยนะครับผมเออเกียร์เกอร์เข้าดีเออลืมบอกไป ตัวนี้เป็นหก speed นะหก speed โรงงานนะครับผมก็เหมือนกระบะมาตรฐานใหม่ๆแล้วนะหลังๆก็จะเป็นหก speed กันหมดแล้วทำทำตามๆกันมานะครับผมภายในดำดูดีเนาะตามมาตรฐานของมิตซูนะครับผมแน่นๆดำๆครับๆนะครับผมสไตล์นี้นะมิตซูอะทำมาสไตล์นี้ทำมาสีดำๆแน่นๆดูสวยงามดีสะอาดตาดีนะไม่ค่อยแบบว่าคือจะบอกไงว่ามันไม่ค่อยหวือหวาเหมือนแบรนด์อื่นอะ
Okay. เรียบ
เออปุ่มเปิ่มอะไรขึ้นมาวุ่นวายนะมิตซูก็จะชอบทำสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วพวงมาลัยนี่แม่งคุ้นหน้าคุ้นตามากเลยนะเหมือนปาเจโร่มากๆตัวเดียวกันเลยดีกว่าวะ
เหมือนอันเดียวกันเลย
เออตัวเดียวกันเป๊ะการขับขี่เลยดีกว่าอัตราการเร่งอย่างที่เคยบอกไปมิตซูเนี่ย ชอบอยู่แล้วถ้าใครสาวก ขับรถไกลเนี่ยผมว่า เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับกระบะที่ไว้ขับไกลๆอ่ะเพราะว่าขับสบายมากอัตราการเร่งอะไรเนี่ยเหลือๆเลย จอลายปะวะ นะฟิล์มโคตรเน่าเลยนะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะ ดูแลกันเหมือนเดิมนะครับเรื่องฟิล์มมันเลือกเอาเองนะจะเอากี่เปอร์เซ็นต์จะเอาอะไรดูอัตราการเร่งกันก่อน ปูดเลย ปูดเลยแหละมิตซูเนี่ยขอให้บอกเลยนะครับผมอัตราการเร่งเอาไปขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างเงี้ย โหเรียกว่าใช่เลยอ่ะ โหแม่งขับมันว่ะ นี่มันจะแดกแบรนด์ที่เราอวยกันบ่อยๆนะเนี่ย ขับไปเล่นเอ้ยขับมันมากเลยว่ะขับดี ขับดีแล้วก็ช่วงล่างแบบว่าดูแบบมั่นใจกว่าหน่อยๆด้วยว่ะเออดูไม่ไม่แกว่งไม่อะไรนะ มิตซูนี่แม่งได้เรื่องเลยนะเนี่ยแต่อย่างว่านะครับมันเป็นแบรนด์ที่ว่าดังตัวใหญ่นะดัง พี พี วี อ่ะเรื่องช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็แบบว่าไว้ใจได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะสำหรับแบรนด์มิตซูเนี่ยได้เลยแล้วก็กับราคาที่เวลามันมาอยู่เป็นมือสองเนี่ยราคาโคตรน่ารักเลยอ่ะน่ารักมากคือวันนี้เราเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ถ้าเทียบกับไปเป็นแบรนด์อื่นนะกลับไปเป็นสองแบรนด์หลักๆกระบะเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยหกแสนกลางแน่นอนอยู่แล้วถูกกว่าเป็นแสนแล้วแม่ง มาตรฐานเหมือนกันนะเว้ยการขับขี่ไม่ไม่มาเล่นๆนะเนี่ยขับดีอะไรดีเข้าโค้งเข้าโค้งกระชับเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนเดิมอะ handling เหรอ เออเหมือนว่าเวลาแบบว่าเลี้ยวอะเหมือนพวงมาลัยมันแบบว่าตามสั่งเราเหมือนกันนะ โอเคอะไม่มีช่วงที่มันจะโหวงเหวงเลยอะแบรนด์นี้ห้าแสนกว่าบาทผ่อนอยู่
Okay.
หมื่นต้นๆรถปีใหม่ๆโอ้โหแม่งไม่มีอะไรให้อวยแล้วอะได้เลยอะใครมองหาอยู่นะอุ้ยเกียร์เข้าชิดมากด้วยเออดูแลมาอย่างดีมากเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เพิ่งเข้าเมื่อเดือนสิบสองปีหกสี่นะจ๊ะตอนนี้ก็ผ่านมาหมื่นโลแต่ยังไม่ได้เข้านะครับผมเดี๋ยวเราดูแลกันเหมือนเดิมนะครับก่อนปล่อยไปที่ศูนย์มิตซูเลยนะครับผมดูแลน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับก่อนออกรถตามมาตรฐานเราเหมือนเดิมนะครับเป็นไงจี๊ดจ๊าดไหม
Okay.
ร้อยยี่แล้ว โอ้ยพอ โอเคครับดูแลตามมาตรฐานเราเหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบที่ศูนย์ Mitsubishi นะครับผมไม่พอใจนะครับดูแลกันอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยที่ศูนย์ Mitsubishi ทั่วไทยนะครับหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐานของโชว์รูมรถมือสองของเราซุปเปอร์พีนะครับแล้วก็มีการจัดไฟแนนซ์หน้าบ้านได้อะไรได้นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยคันนี้พูดไปอวยไปเว้ยเฮ้ยนี่เกียร์ห้านะเกียร์ห้าวิ่งขึ้นเมื่อกี้แบบไม่มีหน่วงเลยอะมาว่ะได้ว่ะเออเป็นแบรนด์ที่คนมองข้ามแบรนด์นึงเลยนะโอเคเลยอะคือแบบว่าเอ้ยถูกใจว่ะ เริ่มถูกใจเออแล้วขับแบบโอเคด้วยไม่หยุ่งเหยิงเลยอ่ะอ่าแล้วก็มีเรื่องที่บอกไปนะครับในราคานี้ก็คุยกันเข้าเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่เนาะก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะครับผมพร้อมกับวิทยุ Android เอาไปให้นะครับสามารถซิงก์กับตัวกลางรถได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสรุปทางด้านล่างกันสักนิดนึงว่าเราอยู่บนรถอะไรยังไงนะครับผมมีของแถมอะไรกันบ้างนะครับหรือจะลองดูก่อนว่ามันขับดีแค่ไหนขับดีจริงนะเนี่ยนี่เกียร์หกนะเนี่ยเกียร์หกขาขึ้นนะเนี่ย
Okay.
ร้อยยี่ ดีป่าวะเบล <laughs>
ขับตัวโฟวิลมาก็ขับดีเลยนะพี่
นะ อ๋อตัวที่เรามีนะโฟวิออโต้ใช่ไหม
ใช่ครับไอตัวสีเขียวอะพี่
เฮ้ยเกียร์ธรรมดาขับมันกว่า เออเกียร์ธรรมดาขับมันกว่า
เสียดายเขาไม่เป็น
เกียร์ธรรมดาขับขับมันจริงขับมันจริงแม่งคนละ feel เลย คนละ feel กับตัวออโต้เลยใช่เข้าใจละไอ้เขียวจะหาเรานะ
อ่าครับ
เฮ้ยเกียร์ธรรมดาขับมันกว่าขับมันกว่าจริงๆโอเคครับไปเลยไปสรุปกันเลยดีกว่าไปก็ได้ทำการสำรวจไปทุกจุดแล้วนะครับผมชุดแต่งโรงงานเนี่ยมีมาให้พร้อมนะเหมือนตัว Athlete เลยอ่ะเรียกว่าคุ้มๆเลยนะครับกับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ Mitsubishi Triton gls Plus Limited นะครับผม Limited ยังไงมีจอกลางมาให้ตามที่บอกไปนะครับผมในราคานี้แถมให้เลยนะครับติดจากห้างมาไม่พอใจเดี๋ยวใส่วิทยุ Android ตรงกลางส่วนด้านหน้าซิงค์จอออกไปให้นะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจะดาวเนี่ยหนึ่งบาทไม่ต้องนำมาครับฟรีดาวนะครับผมออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนสบายๆที่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองมีกล้องถอยอะไรมาให้พร้อมนะครับผมมาตรฐานใหม่ Clean Diesel เป็นเครื่องไมเวกตามที่บอกไปนั่นเองนะครับตัวนี้ถามว่า ผ่อนเท่าไหร่บอกไปแล้วเนาะประมาณสามร้อยสี่สิบบาทเอาย้ำอีกทีนึงนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษมีให้ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองผ่อนสบายๆวันละสามร้อยสามสิบบาทได้เป็นเจ้าของกระบะดีเซลสี่ประตูรถใหม่ๆแบบนี้นะครับมองหาไว้ใช้อยู่ติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่สามช่องทางเหมือนเดิมนะครับผมที่เพื่อพี่รถมือสองนะครับทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok นะครับผมติดตามเราไว้ได้นะครับเข้าไปลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้ดีที่สุดนะครับสั่นกระดิ่งเพื่อรายงานรถใหม่ๆที่เข้ามาหรือข่าวสารต่างๆไม่ให้เป็นการพลาดของเรานะครับผมชอบคันนี้หรือคันไหนก็แล้วแต่นะครับโทรหาผมโดยตรงที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกหนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ดนะครับผมบอมซูพียินดีรับทุกสายทุกข้อความเลยจริงๆนะครับเพียงโทรมาหาผมตอบถามอะไรเนี่ยได้ทุกแบบไม่ต้องซื้อโทรมาได้นะครับผมมุนมุราก่อนครับบอมซูพีครับสวัสดีครับผม ก็เรียกว่าผมว่าได้ชุดแต่งแบบพร้อมๆจากโรงงานไปให้แบบนี้ในราคานี้ส่วนแบรนด์อื่นเป็นแสนอย่าพลาดครับผม ไปครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.